สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับเออข้าว channel นะครับ
สวัสดีครับช่องการแสงทองมีเดียชาแนล วันนี้ มารีจ๋า
ฮะ
อันนี้เป็น
ลีลา
น้องลีลา วันนี้ลีลาเจอแจ็คพอตนะครับกล้วยสุกเปลือกกล้วยนะครับ พี่ลีลาวันนี้กินเปลือกกล้วย กล้วยสุก โปรเลยวันนี้ ค่อนข้างอากาศชื้นนะครับวันนี้ ฝนลงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับจังหวัดเลย น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมวันนี้ การแสงทองมีเดียชาแนลวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับพี่น้อง FC ทั่วไทย ราคาอัปเดตราคาแพะตั้งแต่ช่วง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ถึงช่วงสัปดาห์ล่าสุด แล้วก็ราคาแพะ2เดือนให้หลัง2เดือนก่อนหน้านี้นะครับ110 บาท แล้วก็ราคาแพะในช่วงเดือนล่าสุดที่ผ่านมา105 บาท แจ้งไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ราคาแพะใต้180 บาท ราคาแพะสป.ลาว2เดือนก่อนหน้านี้ครับ140 บาทแล้วก็ ปรับราคาเป็น135 บาทนะครับเดือน5ล่าสุด พี่น้องที่ติดตามเรื่องของราคาแพะในช่วง2เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ปกติราคาแพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆที่แจ้งเข้ามาสำหรับ FC ทั่วไทยพี่น้องทางภาค กลางนะครับนครสวรรค์สุโขทัยทางกาญจนบุรีพี่น้องทางกำแพงเพชรนะครับ พื้นที่ทางภาคเหนือด้วยนะครับพิษณุโลกทางน่าน จังหวัดตากแล้วก็เชียงใหม่นะครับ แพะทางแม่ฮ่องสอนแล้วก็พี่น้องที่ แจ้งราคาแพะอัปเดตทางภาคกลาง แล้วก็มาทางเพชรบูรณ์นะครับหล่มสักทางชัยภูมิ พี่น้องทางโคราชสุรินทร์อีสานล่างนะครับศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดนะครับยโสธรทางพี่น้องทางอุบลราชธานีแล้วก็อำนาจเจริญทางมุกดาหาร มาทางนครพนม สกลนครครับพี่น้องพื้นที่ทางบึงกาฬแพะหนองคายแพะอุดรนะครับซึ่งมีความเคลื่อนไหวสูงมากๆนะครับในระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมา กับเรื่องของราคาที่มีการปรับ ขึ้นปรับลงตลอดนะครับเดือน110 บาท115 บาท ที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือราคาแพะ115 บาท120 บาทสำหรับราคาหน้าฟาร์มนะครับส่วนราคา พื้นที่อุดรธานีทางหนองบัวลำพู105 บาท110 บาท พี่น้องจากทางโคราชแจ้งเข้ามาล่าสุด110 บาท105 บาท แล้วก็พี่น้องทางชัยภูมิทางขอนแก่นทางชุมแพนะครับคอนสารพี่น้องทาง ชัยภูมิ รอยต่อชุมแพ รอยต่อจังหวัดเลยบางส่วนนะครับพี่น้องทางน้ำหนาวทางเพชรบูรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ราคาแพะก็ ลงปรับลงมาประมาณสัก105 บาทในส่วนของเดือน พฤษภาคม เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เดือนพฤษภาคมนี้นะครับในช่วงกลางๆเดือนนี้ก็ความเคลื่อนไหวก็ยังไม่มีรายละเอียดนะครับให้ทราบนะครับ สำหรับราคาแพะในช่วงเดือนล่าสุดนะครับ พี่น้องทางสวป.ลาวนะครับตลอดทั้งพี่น้องพื้นที่ทางพม่า นะครับทางกัมพูชาทางเวียดนามนะครับราคาแพะ สลับราคาแพะใหม่ในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะครับก็คาดการณ์กันว่าราคาน่าจะปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับราคาแพะในช่วงเดือนนี้ เป็นช่วงที่มีรอยต่อสลับ ในช่วงเปิดด่านนะครับแล้วก็ในช่วงที่พี่น้องก็ ทั้งความเคลื่อนไหวในเรื่องของด่านเปิดนะครับเวียดนามกัมพูชาหรือว่ารอยต่อชายแดนซึ่งอาจจะทำให้ราคาตลาดนัดแพะนั้นมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภาคมนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาแพะในช่วงเดือน พฤษภาคมนะครับในช่วงกลางเดือนนี้แล้วก็ ต้นเดือนหน้าไปถึงช่วงเวลากลางเดือนหน้า นะครับความเคลื่อนไหวซึ่งก็คาดการณ์กันว่าราคาน่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับพี่น้องชาวแพะ ที่ทุกท่านก็ต่างก็มีความหวังในเรื่องของราคานะครับ110 บาท105 บาทนะครับจากเดือนที่แล้วลงมา105 บาทสำหรับราคาแพะในภาครวมทั้งหมดนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก่อนถึงช่วงกลางเดือนก็คือสัปดาห์หน้า เป็นต้นไปก็จะคอยดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าราคาจะไปถึงระดับ เท่าไหร่นะครับสำหรับราคาแพะในช่วง กลางเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ตลาดนัดแพะในแต่ละพื้นที่นะครับ ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับพี่น้องทางอุดรธานีและก็จังหวัดเลย นะครับ5จังหวัดหลักๆแล้วก็ทั้งความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดนัดแพะบางพื้นที่ของทางจังหวัดเลยนะครับ ราคาแพะที่ ปรับตัวนะครับจาก2เดือนที่แล้วลงมาที่105 บาทแล้วก็คาดการณ์กันว่าราคาแพะในช่วง1เดือนให้หลังก่อนหน้านี้นะครับก็ยังอยู่ที่ราคาประมาณ105 บาทซึ่งเป็นราคาภาพรวมทั้งหมด ใกล้เคียงกันทั้งหมดทั่วประเทศนะครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่แจ้งราคาแพะกันเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับ พื้นที่ต่างๆที่เราได้ทราบรายละเอียดนะครับ เป็นไร ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับช่องการแสงทองมีเดียชาแนล น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มหรือว่าเข้าไปที่เพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มหรือว่าทางเบอร์ add ไลน์สำหรับท่านที่สั่งจองน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด เบอร์ add ไลน์ 0939654964 ครับ เพื่อนๆที่ สั่งจองน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มหรือกล่องข้อความหรือว่าเข้ามาที่เบอร์ add ไลน์ก็ได้นะครับสั่งจองผ่านทางช่องทางทาง YouTube ก็ได้นะครับการแสงทอง มีเดียชาแนลครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ พี่น้องมาจากทางเพชรบูรณ์นะครับก่อนหน้านี้ก็ทางพี่น้องจากทางภูเรือแล้วก็ หลายๆพื้นที่นะครับมาเยี่ยมเยียนสำหรับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย มาขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะครับ ช่องทางในการติดต่อสมาร์ทโกดนะครับเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มราคาส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งฟรีนะครับ สอบถามสั่งจองแล้วก็จ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับราคาพิเศษเลยสำหรับช่วงเดือนนี้ก็คิดว่าพี่น้องที่ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดแล้วมีการซื้อซ้ำนะครับก็คือสั่งเพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาจากที่ท่านเคยสั่ง2ลิตรสั่ง5ลิตรเข้ามา ขอบคุณมากๆเลยนะครับ FC ในแต่ละพื้นที่ที่สั่งจองน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดเข้ามานะครับทางเบอร์ add ไลน์นะครับ ช่วยขับถ่ายพยาธินะครับช่วยเจริญอาหารบำรุงเลือดนะครับป้องกันหวัดป้องกัน แก้โรคผอมแห้งของแพะโดยตรงนะครับก็สุขภาพดีอย่างถาวรใช้ผสมน้ำนะครับ20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด10 ถึง 20 ถึง 30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรได้เลยนะครับผสมน้ำให้กินได้ทุกวันเลยสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดและก็ใช้วิธีการกรอกปากเพื่อขับถ่ายพยาธิ ใช้8 ถึง 10 ซีซีนะครับน้ำหนักแพะไม่ต่ำกว่า25 กิโลกรัมนะครับสัปดาห์ละ2ครั้ง นะ จัดการได้เลยนะครับสำหรับเรื่องของสุขภาพแพะแล้วก็ทั้งการผสมอาหารก็20 ถึง 30 ซีซีต่ออาหาร5 กิโลกรัมนะครับถึง7 กิโลกรัมก็ผสมอาหารข้นหรือว่าผสมหญ้าผสมฟาง นะครับให้กินได้เลยนะครับก็สุขภาพดีอย่างถาวรสำหรับแพะโดยสมาร์ทโกดนะครับบ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม ที่เบอร์ add ไลน์นะครับ 0939654964 เพื่อนๆที่ติดตามรับชมวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ฝากกำลังใจไปยังพี่น้องชาวแพะทั่วโลกด้วยนะครับ พี่น้องทาง ทั่วประเทศด้วยกันแล้วกันสำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ